สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast พื้นที่ที่จะเปลี่ยนมุมมองความคิด ยกระดับชีวิต และเติมเต็มพลังใจให้กันและกันครับ ผมแสนดี รับหน้าที่เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นกัลยาณมิตรทางความคิด ที่จะพาคุณไปสำรวจแง่มุมต่างๆ ของชีวิต ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และที่สำคัญที่สุด คือการบริหารจัดการใจของตัวเราเองครับ วันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่เชื่อเหลือเกินครับว่า มันเป็นแผลในใจของใครหลาย ๆ คน เป็นคำถามที่ดังก้องอยู่ในหัวของคนดีๆ ทั่วโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นเจ้าของกิจการ หรือเป็นหัวหน้าครอบครัว คำถามนั้นคือทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี เคยไหมครับ ที่เรารู้สึกว่าเราทุ่มเทแทบตาย เราซื่อสัตย์เราจริงใจ เราช่วยเหลือคนอื่นเต็มที่ แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมา มันช่างสวนทางกับสิ่งที่เราทำลงไปเหลือเกิน บางคนทำดีแทบตาย แต่สุดท้ายโดนหักหลัง บางคนขยันทำงานแทบตาย แต่เจ้านายกลับมองข้าม ไปชื่นชมคนที่เอาหน้าเก่งกว่า หรือบางคนรักเขาแทบตาย ยอมทำทุกอย่างเพื่อความรัก แต่สุดท้ายกลับถูกทิ้งขวางเหมือนคนไม่มีค่า ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกเหนื่อย ท้อ หรือเริ่มตั้งคำถามกับความดีที่ตัวเองทำ ผมอยากให้คุณสูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองเปิดใจฟังสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าต่อไปนี้ครับ ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณอดทนแบบเดิมๆ แต่ผมจะพาคุณไปถอดรหัสสมการนี้ใหม่ ด้วยมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดกัน เพราะความจริงแล้ว สมการของโลกใบนี้มันอาจจะไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่เราคิด แต่เราอาจจะแค่กำลังแก้โจทย์ผิดข้ออยู่ก็ได้ คุณผู้ฟังครับ ก่อนที่เราจะไปโทษฟ้า โทษดิน หรือโทษเวรกรรม ผมอยากชวนคุณมาสำรวจชุดความคิดหรือ mindset ของเรากันก่อน ในโลกของการเงินและการลงทุนที่ผมถนัดเนี่ย มีกฎข้อหนึ่งที่สำคัญมากครับ คือ high risk high return หรือการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ แต่ในโลกของความดี หลายคนกลับคิดว่ามันคือการฝากเงินในธนาคาร คือคิดว่าพอเราฝากความดีลงไปปุ๊บ ดอกเบี้ยความสุข หรือผลตอบแทนดีๆ มันจะต้องงอกเงยขึ้นมาทันที และต้องงอกเงยกับคนที่เราทำให้ด้วย แต่นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความเจ็บปวด เพราะเราเอาความดีไปผูกติดกับการแลกเปลี่ยน ลองจินตนาการตามผมดูนะครับ สมมุติว่าคุณปลูกต้นไม้สักต้นหนึ่ง คุณรดน้ำ คุณพรวนดินอย่างดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ถามว่าคุณบังคับให้ต้นไม้นั้นออกดอกออกผลในวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ หรือคุณบังคับให้มันโตไปในทิศทางที่คุณต้องการเป๊ะๆได้ไหมครับคำตอบคือไม่ได้ใช่ไหมครับ เราทำได้แค่สร้างเหตุปัจจัยให้ดีที่สุด ส่วนผลลัพธ์นั้นมันขึ้นอยู่กับปัจจัยอีกมากมาย ทั้งสภาพอากาศ ทั้งดิน ทั้งศัตรูพืช การทำดีก็เหมือนกันครับ บ่อยครั้งที่เราทำดี แล้วเราเผลอตั้งหนี้บุญคุณไว้ในใจโดยไม่รู้ตัว เช่น ฉันช่วยงานเธอขนาดนี้ เธอต้องเห็นความดีของฉันสิ หรือฉันซื่อสัตย์ขนาดนี้ เธอต้องไม่โกงฉันสิ พอผลลัพธ์ไม่เป็นอย่างที่คิด เราเลยเจ็บปวด เพราะเราไม่ได้แค่ผิดหวัง แต่เรารู้สึกเหมือนขาดทุน ในมุมมองของคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆ ไม่ว่าจะด้านการเงินหรือด้านการใช้ชีวิต เขาจะไม่มองการทำดีเป็นการแลกเปลี่ยนระยะสั้นครับ แต่เขามองมันเป็นการลงทุนระยะยาวในสินทรัพย์ที่มองไม่เห็น หรือที่เรียกว่า intangible asset คุณเคยสังเกตไหมครับว่า คนที่รวยจริง ๆ หรือคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ เวลาเขาให้ เขาให้แบบไม่หวังผลทันที เขาให้เพราะเขามีเหลือเฟือ ไม่ใช่แค่เงินนะครับ แต่คือจิตใจที่เหลือเฟือ เขาทำดีเพราะมันคือมาตรฐานของตัวเขาเอง ไม่ใช่เพราะเขาอยากให้ใครมารัก หรืออยากให้ใครมาตอบแทน นี่คือความแตกต่างที่มหาศาลมากนะครับ ถ้าคุณทำดีเพื่อหวังจะได้ดี วินาทีที่คุณหวัง ใจคุณมันพร่องแล้วครับ มันมีความอยากได้เข้ามาเจือปน และเมื่อไหร่ที่ใจเรามีความอยาก ความคาดหวัง มันจะมาพร้อมกับความกดดัน และเมื่อคนรับเขาสัมผัสได้ถึงความกดดันนั้น บางทีความดีของเรา มันเลยกลายเป็นความน่าอึดอัดสำหรับคนอื่น ลองย้อนกลับมามองที่ตัวเราในตอนนี้ครับ ที่บอกว่าทำดีไม่ได้ดีนั้น จริง ๆ แล้วเรากำลังทำดี หรือเรากำลังทำเพื่อแลกกันแน่ ผมไม่ได้บอกว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะครับ คุณเป็นคนน่ารักมากที่มีจิตใจอยากช่วยเหลือ แต่ผมกำลังชวนคุณปรับจูนคลื่นความถี่นิดนึงครับ สมมุติสถานการณ์ในที่งาน คุณทำงานหนักมาก ปิดทองหลังพระตลอด แต่เพื่อนร่วมงานที่พูดเก่งกว่ากลับได้ดีกว่า คุณเลยน้อยใจ ในมุมมองการบริหาร ถ้าผมเป็นเจ้าของบริษัท ผมมองว่าผลลัพธ์คือสิ่งที่จับต้องได้ บางทีความดีของคุณอาจจะยังไม่ถูกเปลี่ยนเป็นมูลค่าที่คนอื่นมองเห็น นี่เป็นเรื่องของการนำเสนอหรือ Presentation ครับ ไม่ใช่เรื่องของบุญกรรมเสมอไป คนที่รวยและเก่ง เขาจะรู้ว่าของดีต้องมาคู่กับการตลาดที่ดีด้วย การเป็นคนดีไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนยอมคน ไม่ได้แปลว่าต้องเป็นคนหัวอ่อน หรือยอมถูกเอาเปรียบนะครับ คนดีที่ฉลาดและประสบความสำเร็จ คือคนที่รู้ทันคน แต่เลือกที่จะเมตตาต่างหากครับ คุณผู้ฟังครับ เราคุยกันไปแล้วเรื่องของกับดักความคาดหวัง และการมองความดีเป็นการลงทุนระยะยาว คราวนี้เราจะมาเจาะลึกกันในประเด็นที่เจ็บแสบกว่าเดิมครับ นั่นคือประเด็นที่ว่า แล้วทำไมคนชั่วถึงได้ดี แล้วทำไมคนดีถึงกลายเป็นเหยื่อ คุณผู้ฟังครับ เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ เอ็นดูเขา เอ็นเราขาด ประโยคนี้คลาสสิกมากและมันอธิบายสถานการณ์ของคนทำดีแต่ไม่ได้ดีได้ชัดเจนที่สุด ในโลกของการทำธุรกิจหรือการบริหารเงินเนี่ย มันมีจุดหนึ่งที่สำคัญมากที่เรียกว่า risk management หรือการบริหารความเสี่ยง ถ้าผมจะลงทุนในหุ้นตัวไหน ผมต้องดูงบการเงิน ดูผู้บริหาร ดูธรรมาภิบาลของบริษัทนั้นก่อน ถ้าบริษัทนั้นเน่าเฟะ ต่อให้ผมอัดเงินลงไปช่วยเท่าไหร่ มันก็เจ๊งครับ เงินผมก็สูญเปล่า การทำดีกับคนก็เหมือนกันเป๊ะเลยครับ หลายครั้งที่เราบอกว่าทำดีไม่ได้ดี จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นเพราะเรากำลังลงทุนผิดที่หรือเปล่า เรากำลังเทน้ำลงบนกองทรายแล้วหวังให้มันเต็มแก้วหรือเปล่า การที่เราเป็นคนดีมีน้ำใจเป็นเรื่องที่ประเสริฐครับ แต่ความดีต้องมาพร้อมกับปัญญาหรือความฉลาดด้วย คนดีที่ขาดปัญญามักจะกลายเป็นคนอ่อนแอในสายตาของนักล่าครับ ลองคิดภาพตามผมนะครับ ในสังคมเรามีคนอยู่หลายประเภท มีคนที่พร้อมจะให้ และก็มีคนที่จ้องแต่จะกอบโกย คนกลุ่มหลังนี้เขาจะมีเรดาร์พิเศษครับ เขาจะมองหาคนที่มีลักษณะปฏิเสธคนไม่เป็น คนที่แคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกว่าตัวเอง พอเขาเจอเป้าหมายปุ๊บ เขาจะพุ่งเข้าหาทันที จะมาด้วยคำหวาน มาด้วยความน่าสงสาร หรือมาด้วยความเดือดร้อน แล้วพอเรายื่นมือเข้าไปช่วย ครั้งแรกเขาขอบคุณ ครั้งที่สองเขาเริ่มชิน ครั้งที่สามกลายเป็นหน้าที่ของเราไปซะแล้ว พอนานวันเข้า วันไหนเราไม่ช่วย เรากลายเป็นคนแล้งน้ำใจเฉยเลย ทั้งๆที่เราช่วยมา 9 ครั้ง พลาดแค่ครั้งที่ 10 เจ็บไหมครับแบบนี้ นี่แหละครับที่ผมบอกว่าเราต้องแยกให้ออกระหว่างความใจดีกับความอ่อนแอ คนรวยที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่เขาบริหารชีวิตเก่งๆ เขาใจดีนะครับ เขาบริจาคทีละหลายล้าน เขาช่วยลูกน้อง แต่เขามีสิ่งที่เรียกว่า boundaries หรือขอบเขตที่ชัดเจนมาก เหมือนบ้านคฤหาสน์หรูๆอะครับ ข้างในสวยงาม อบอุ่น มีอาหารเลี้ยงรับรองแขกไม่อั้น แต่เขามีรั้วรอบขอบชิด มีรปภ.เฝ้าหน้าประตู ใครจะเข้ามาต้องได้รับอนุญาต ไม่ใช่ใครจะเดินเข้ามาหยิบฉวยอะไรก็ได้ แต่คนดีที่มักจะเจ็บปวด คือคนที่มีบ้านสวยงาม มีของกินเต็มตู้ แต่ไม่มีรั้วบ้านครับ เปิดประตูอ้าซ่า ใครเดินเข้ามาหยิบอะไรก็ยิ้มให้ ปล่อยให้เขาเอาประโยชน์ โดยคิดเข้าข้างตัวเองว่า เดี๋ยวเขาก็เกรงใจเองแหละ บอกเลยนะครับว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ความเกรงใจเป็นสมบัติของผู้ดี แต่คนมักง่ายเขาไม่มีครับ ดังนั้นโจทย์ใน part นี้ที่ผมอยากชวนคุณผู้ฟังปรับเปลี่ยน คือการสร้างรั้วบ้านให้กับหัวใจตัวเองครับ การหัดพูดคำว่าไม่ ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนเลว การปฏิเสธความช่วยเหลือที่ไม่สมเหตุสมผล ไม่ได้แปลว่าเราแล้งน้ำใจ แต่มันคือการเคารพตัวเอง คุณต้องเห็นมูลค่าในตัวคุณเองก่อน เวลาของคุณ พลังงานของคุณ เงินของคุณ มันมีค่า มันควรถูกใช้ไปกับคนที่คู่ควร หรือคนที่เห็นคุณค่าของมันจริง ๆ ในทางจิตวิทยา คนเราจะปฏิบัติกับเราตามมาตรฐานที่เรากำหนดให้เขาเห็นครับ ถ้าคุณยอมให้เขาเอาประโยชน์หนึ่งครั้ง โดยไม่พูดอะไร เขาจะเรียนรู้ทันทีว่า อ๋อ คนนี้ทำได้ แล้วมาตรฐานจะถูกเซตไว้ตรงนั้น แต่ถ้าคุณกล้าที่จะพูดอย่างสุภาพแต่หนักแน่นว่า เรื่องนี้ผมช่วยไม่ได้จริง ๆ ครับ หรือครั้งนี้ฉันไม่สะดวกนะ เชื่อไหมครับว่าอีกฝ่ายอาจจะโกรธนิดหน่อยในช่วงแรก แต่ลึกๆแล้ว เขาจะเกิดความเกรงใจและเคารพคุณมากขึ้น อย่ากลัวที่จะเสียคนที่ไม่จริงใจไปครับ เพราะถ้าเขาเลิกคบคุณเพียงเพราะคุณปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง นั่นแปลว่าเขาไม่ได้คบคุณที่ใจ เขาคบคุณที่ผลประโยชน์ และถ้าคนแบบนี้หายไปจากชีวิต ผมถือว่านั่นคือกำไรชีวิตนะครับ ไม่ใช่การขาดทุน เหมือนเราตัดเนื้อร้ายทิ้งไป ร่างกายเราก็จะแข็งแรงขึ้น จำไว้นะครับ การทำดีต้องทำให้ถูกคน ถูกที่และถูกเวลา เหมือนการหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าว ถ้าหว่านลงบนดินดี มันก็งอกงาม ถ้าหว่านลงบนพื้นปูน ต่อให้เมล็ดพันธุ์ดีแค่ไหน มันก็ตายครับ อย่าโทษเมล็ดพันธุ์หรือความดีของเรา แต่ให้เลือกดินหรือคนที่เราจะไปทำดีด้วยให้ฉลาดขึ้นครับ คุณผู้ฟังครับ คุณเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมครับ ทำงานหาเงินแทบตาย ส่งให้ที่บ้านไม่เคยขาด แต่พ่อแม่กลับเอาเราไปเปรียบเทียบกับลูกป้าข้างบ้านที่รวยกว่า หรือทำดีกับแฟน ดูแลทุกอย่าง ซักฝ้า หุงข้าว หาเงิน แต่แฟนกลับมองว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่เคยขอบคุณ แถมยังเรียกร้องมากขึ้นเรื่อยๆ เหมือนหลุมดำที่ถมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม ในมุมมองของการบริหารการเงินและการลงทุน เรามีศัพท์คำหนึ่งที่เรียกว่า sunk cost fallacy หรือกับดักต้นทุนจมครับ มันคือภาวะที่เราไม่กล้าถอนตัวจากสิ่งแย่ๆ เพราะเราเสียดายสิ่งที่เราลงทุนไปแล้ว เราคิดว่า ฉันทำมาขนาดนี้แล้ว ทนอีกนิดเขาคงเห็นใจ หรือคบกันมาตั้งกี่ปีแล้ว เดี๋ยวเขาก็คงเปลี่ยน ผมขอพูดตรงๆด้วยความหวังดีนะครับ ถ้าเปรียบความดีของคุณเป็นเงินลงทุน และความสัมพันธ์นี้เป็นบริษัท บริษัทนี้มีงบการเงินที่ขาดทุนสะสมมาตลอด 10 ปี ผู้บริหารไม่เคยปรับปรุงตัว มีแต่ขอเพิ่มทุน ในฐานะนักลงทุนที่ฉลาด คุณจะยังอัดฉีดเงินเข้าไปอีกไหมครับ หรือคุณจะหยุดเพื่อรักษาเงินที่เหลืออยู่เอาไว้ ชีวิตจริงก็เช่นกันครับ การที่คุณทำดีกับคนที่ไม่รู้จักพอ หรือคนที่มีปมในใจที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข ความดีของคุณมันเหมือนการเทน้ำลงในตุ่มที่ก้นรั่ว เทให้ตายน้ำก็ไม่เต็มครับ และที่น่าเศร้าคือ พอเราเทจนหมดแรง เทจนตัวแห้งเหี่ยว เรากลับโทษตัวเองว่า เราคงเทน้ำไม่เก่งพอ ทั้งที่ความจริงคือ ตุ่มมันรั่วครับ และหน้าที่อุดรอยรั่วนั้นมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณ แต่มันเป็นหน้าที่ของเจ้าของตุ่ม หรือเจ้าของชีวิตคนนั้นที่ต้องแก้ปมของเขาเอง ผมไม่ได้บอกให้คุณทิ้งพ่อแม่หรือเลิกกับแฟนทันทีนะครับ แต่ผมกำลังชวนคุณเปลี่ยนวิธีคิดและวิธีการให้ใหม่ ลองเปลี่ยนจากการให้เพื่อหวังให้เขาเปลี่ยน มาเป็นการทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์ โดยไม่เอาใจไปผูกดูไหมครับ ในทางพุทธศาสนา มีคำว่าอุเบกขา ซึ่งคนมักเข้าใจผิดว่าคือการไม่สนใจ แต่จริงๆ แล้ว อุเบกขาของผู้ที่ประสบความสำเร็จทางจิตวิญญาณ คือการวางใจเป็นกลาง เข้าใจว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เราช่วยเขาได้แค่กาย แต่ใจเขาเขาต้องยกระดับเอง ถ้าวันนี้คุณทำดีกับที่บ้านเต็มที่แล้ว ให้เงิน ให้เวลา แต่เขายังบ่น ยังว่า ยังเปรียบเทียบ ให้คุณถอยออกมามองแบบคนวงนอกครับ มองเห็นสัจธรรมว่า อ๋อ ธรรมชาติของเขาเป็นแบบนี้เอง มันเป็นปัญหาที่ทัศนคติของเขา ไม่ใช่ความบกพร่องในการกระทำของเรา เมื่อเราแยกแยะได้แบบนี้ ใจเราจะเบาลงครับ เรายังคงทำหน้าที่ลูกที่ดีได้ ยังส่งเสียดูแลได้ แต่เราไม่ต้องเก็บคำพูดลบๆ มาทิ่มแทงหัวใจ เราฟังแต่เราไม่รับ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาในเรื่องที่บั่นทอน แล้วเก็บพื้นที่ในหัวใจไว้ให้เรื่องดีๆ หรือคนดีๆ ที่เห็นค่าเราดีกว่า และสำหรับความรักจำไว้นะครับว่า ความรักกับความอดทน มันมีเส้นบางๆ กั้นอยู่ การทำดีจนตัวตายเพื่อให้เขารัก ไม่ได้เรียกว่ารักนะครับ เขาเรียกว่าการพยายามควบคุม หรือ control เราหวังว่าความดีจะไปบังคับใจเขาได้ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ คนที่รักเราจริง เขาจะรักเราในแบบที่เราเป็น และเขาจะเกรงใจเราพอๆกับที่เราเกรงใจเขา ถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อยกับการเป็นเดอะแบก แบกความรู้สึก แบกความรับผิดชอบของคนอื่น ผมอยากให้คุณลองวางลงสักพัก แล้วถามตัวเองชัดๆว่า ถ้าฉันรักตัวเองมากพอ ฉันจะยอมให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆไหม คำถามนี้สำคัญมากนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่ทำดีแล้วไม่ได้ดี มักจะมีจุดร่วมเดียวกันคือ รักคนอื่นมากกว่ารักตัวเอง และนั่นคือกุญแจดอกสำคัญที่เราจะไปไขความลับกันต่อใน part หน้าครับ คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมครับ พอเราเริ่มจะปฏิเสธคนอื่น พอเราเริ่มจะเลือกความสุขของตัวเองก่อน เสียงเล็กๆ ในหัวมันจะดังขึ้นมาทันทีว่า นี่เราเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่า ทำไมเราใจดำจัง เขาจะมองว่าเราแล้งน้ำใจไหม แล้วสุดท้ายความรู้สึกผิดหรือ guilt ตัวนี้แหละครับ ก็ผลักให้เรากลับไปอยู่ในวังวนเดิมๆ คือยอมให้เขาเอาเปรียบ ยอมเหนื่อยเพื่อคนอื่น ทั้งที่ใจเราพังยับเยิน ผมอยากชวนคุณมาทำความเข้าใจคำนิยามสองคำนี้ใหม่ ในแบบฉบับของคนที่ประสบความสำเร็จเขาคิดกันครับ ในโลกของการเงิน ถ้าวันนี้บริษัทของคุณขาดทุน ยอดขายตก พนักงานไม่มีเงินเดือนกิน แล้วคุณยังดันทุรังเอาเงินก้อนสุดท้ายไปบริจาคการกุศล เพื่อให้คนนอกมองว่าบริษัทคุณใจดี คุณคิดว่านี่คือความใจบุญ หรือการบริหารที่ล้มเหลวครับ แน่นอนครับ ในสายตาของนักธุรกิจ มันคือการบริหารที่ผิดพลาดอย่างมหันต์เพราะถ้าบริษัทคุณเจ๊ง คุณก็ช่วยใครไม่ได้อีกเลยตลอดชีวิต ชีวิตคนเราก็เหมือนกันครับ ความเห็นแก่ตัวคือการที่เราไปเบียดเบียนคนอื่น ไปเอาเปรียบเขาเพื่อให้เราได้ประโยชน์ นั่นคือสิ่งที่ไม่ควรทำครับ แต่การรักตัวเองคือการที่เราดูแลสภาพคล่องทางจิตใจของตัวเองให้ดีก่อน ดูแลความสุข ดูแลพลังงานของเราให้เต็มเปี่ยม เพื่อที่เราจะได้แข็งแรงพอที่จะไปดูแลคนอื่นต่อได้ จำประโยคนี้ของผมไว้ให้ขึ้นใจนะครับ เราไม่สามารถเทน้ำจากแก้วที่ว่างเปล่าได้ You cannot pour from an empty cup. คนที่ทำดีแล้วไม่ได้ดีส่วนใหญ่ มักจะเป็นคนที่พยายามเทน้ำจากแก้วที่แห้งผาก พยายามขูดรีดพลังงานก้นแก้วหยดสุดท้ายไปให้คนอื่น จนตัวเองแตกร้าว แต่คนที่ประสบความสำเร็จและมีความสุข เขาจะเติมน้ำให้แก้วตัวเองจนล้นออกมาก่อนครับ แล้วเขาก็แบ่งปันน้ำส่วนที่ล้นนั่นแหละไปให้คนอื่น การให้แบบน้ำล้นแก้วคือการให้ที่บริสุทธิ์ครับ เพราะเราให้โดยไม่เบียดเบียนตัวเอง และเพราะเรามีเหลือเฟือ เราจึงไม่คาดหวังผลตอบแทน ถ้าเขาไม่คืน เราก็ไม่เจ็บ เพราะเราไม่ได้ขัดสนความสุข ดังนั้นการที่คุณปฏิเสธเพื่อนที่ขอยืมเงิน ในวันที่คุณเองก็ต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ นั่นไม่ใช่ความเห็นแก่ตัวครับ นั่นคือวินัยทางการเงิน และความรับผิดชอบต่อตัวเอง การที่คุณปฏิเสธที่จะไปรับฟังเรื่องดราม่าของเพื่อน ในวันที่คุณเองก็เครียดจนหัวจะระเบิด นั่นไม่ใช่ความใจดำครับ นั่นคือการรักษาสุขภาพจิต เพื่อให้วันพรุ่งนี้คุณมีแรงตื่นไปทำงาน เลิกกลัวคำว่าเห็นแก่ตัวในบริบทของการปกป้องตัวเองเถอะครับ คนที่เขากล่าวหาว่าคุณเห็นแก่ตัว เพียงเพราะคุณไม่ยอมทำตามใจเขา จริง ๆ แล้ว คนที่เห็นแก่ตัวคือเขาต่างหากครับ ที่อยากจะให้คุณเสียสละความสุขส่วนตัวเพื่อประโยชน์ของเขา ผมอยากให้คุณลองมองตัวเองเป็นสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดดูครับ ถ้าคุณมีรถสปอร์ตคันละ10 ล้าน คุณจะยอมให้ใครก็ได้มาขับแล้วเอาไปรูดฟุตบาทเล่นไหมครับ คงไม่ยอมใช่ไหมครับ แล้วทำไมกับใจของคุณซึ่งประเมินค่าไม่ได้ คุณถึงยอมให้ใครก็ได้เอาเท้ามาเหยียบย่ำเล่นล่ะครับ การเริ่มรักตัวเอง การเริ่มสร้างขอบเขตหรือ boundaries อาจจะทำให้คนบางกลุ่มในชีวิตคุณไม่พอใจ อาจจะมีคนเดินออกจากชีวิตคุณไปบ้าง แต่นั่นแหละครับคือกระบวนการคัดกรองตามธรรมชาติ คนที่รักคุณจริง เขาจะเคารพการตัดสินใจของคุณ เขาจะดีใจที่คุณดูแลตัวเองได้ดี แต่คนที่อยู่เพื่อเอาเปรียบ เขาจะโวยวายเมื่อเขาเสียผลประโยชน์ จงกล้าที่จะมีความสุขครับ จงกล้าที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข แววตาคุณจะสดใส คำพูดคุณจะมีพลัง แล้วเมื่อนั้นแหละครับ การทำดีของคุณจะมี Impact มหาศาล กว่าตอนที่คุณทำดีด้วยความทุกข์เสียอีกครับ
คุณผู้ฟังครับ ผมเชื่อว่าลึกๆแล้วยังมีคำถามหนึ่งที่ค้างคาใจใครหลายคนอยู่ นั่นคือคำถามเรื่องเวลาครับทำดีแล้วเมื่อไหร่จะได้ดีล่ะคุณแสนดี รอมาตั้งนานแล้วนะ คุณผู้ฟังครับ ในโลกการเงินและการลงทุนที่ผมคลุกคลีมาตลอดชีวิต มีสิ่งมหัศจรรย์สิ่งหนึ่งที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ถึงกับยกย่องว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลก สิ่งนั้นคือ ดอกเบี้ยทบต้นครับ หรือภาษาอังกฤษใช้ว่า compound interest ครับ หลักการของมันง่ายมากแต่ทรงพลังมหาศาล คือในช่วงแรก ๆ ของการลงทุน กราฟความมั่งคั่งมันจะแทบไม่กระดิกเลยครับ มันจะดูราบเรียบ น่าเบื่อ จนคนส่วนใหญ่ถอดใจ โหย ลงทุนมาตั้งปี ได้กำไรแค่นิดเดียว เลิกดีกว่า แล้วก็หันไปเล่นการพนัน หรือหาทางลัดที่รวยเร็วแต่เสี่ยงสูงแทน แต่สำหรับนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เขารู้ความลับข้อนี้ดีครับ เขาอดทนรอในช่วงที่กราฟมันราบเรียบ เพราะเขารู้ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุดทวีคูณหรือ tipping point กราฟมันจะพุ่งทะยานขึ้นแบบหยุดไม่อยู่ ผลลัพธ์มหาศาลมันจะถาโถมเข้ามาแบบที่เราตั้งตัวไม่ทัน ความดีก็ทำงานด้วยกลไกของดอกเบี้ยทบต้นเหมือนกันเป๊ะเลยครับ คุณเคยได้ยินเรื่องราวของต้นไผ่จีนไหมครับ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างคลาสสิกที่ผมชอบมาก เวลาคุณปลูกต้นไผ่จีนเนี่ย ใน 4 ปีแรก คุณต้องรดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย ดูแลมันทุกวัน แต่เชื่อไหมครับว่าคุณจะไม่เห็นหน่อไผ่โผล่พ้นดินขึ้นมาแม้แต่นิ้วเดียว เงียบสนิท เหมือนเรากำลังรดน้ำใส่ความว่างเปล่า
คนที่ไม่เข้าใจธรรมชาติจะบอกว่า บ้าหรือเปล่า เสียเวลาเปล่าๆ ต้นมันตายไปแล้วมั้ง แล้วก็เลิกทำ แต่คนที่รู้จริง เขาจะไม่หยุดครับ เพราะเขารู้ว่า 4 ปีที่ผ่านมา ต้นไผ่ไม่ได้ตาย แต่มันกำลังหยั่งรากลึกลงไปในดิน แผ่ขยายรากฐานให้กว้างและแข็งแรงที่สุด เพื่อเตรียมรองรับความยิ่งใหญ่ และพอเข้าสู่ปีที่ 5 ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นครับ ภายในเวลาแค่ 6 สัปดาห์ ต้นไผ่ต้นนั้นจะพุ่งสูงขึ้นไปถึง 80 ฟุต หรือเท่ากับตึก 8 ชั้นเลยทีเดียว คำถามคือ ต้นไผ่ใช้เวลาโต 6 สัปดาห์ หรือ 5 ปีครับ คำตอบที่ถูกต้องคือ 5 ปีกับอีก 6 สัปดาห์ครับ เพราะถ้าขาดการรดน้ำดูแลในช่วง 4 ปีแรกที่มองไม่เห็นผล ก็จะไม่มีวันมีการเติบโตที่พุ่งทะยานในปีที่ 5 ชีวิตของคุณผู้ฟังก็เช่นกันครับ ที่คุณรู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ชีวิตยังย่ำอยู่กับที่ ผมอยากให้คุณเปลี่ยนมุมมองใหม่ว่า คุณไม่ได้กำลังย่ำอยู่กับที่ แต่คุณกำลังหยั่งรากครับ คุณกำลังสร้างฐานรากที่มั่นคงแข็งแรง ซึ่งคนอื่นมองไม่เห็น แต่ตัวคุณและธรรมชาติรับรู้ คนที่ทำชั่วหรือคนที่โกงแล้วรวยเร็ว ให้มองเขาเป็นเหมือนแชร์ลูกโซ่ หรือฟองสบู่ครับ มันพองโตเร็วมาก ดูหวือหวา น่าอิจฉา แต่เพราะมันไม่มีรากฐานหรือว่า fundamentals วันหนึ่งเมื่อฟองสบู่แตกหรือแชร์วงแตก ชีวิตเขาจะพังทลายลงมาแบบไม่มีชิ้นดี และไม่มีรากแก้วไว้ค้ำยันให้ลุกขึ้นใหม่ได้ แต่คนดีอย่างคุณที่สู้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์อดทน พัฒนาตัวเอง แม้วันนี้ดอกผลยังไม่ออก แต่รากคุณลึกมากครับ เมื่อถึงวันที่จังหวะเวลาของคุณมาถึง ซึ่งมันมาถึงแน่ ๆ ตามกฎแห่งเหตุและผล คุณจะเติบโตอย่างมั่นคง ยั่งยืน และไม่มีพายุลูกไหนมาโค่นล้มคุณได้ ดังนั้นในระหว่างที่รอคอยความสำเร็จ อย่ามัวแต่นั่งจับผิดโชคชะตาครับ แต่ให้โฟกัสที่การรดน้ำพรวนดินต่อไป จงภูมิใจที่คุณมีรากฐานที่มั่นคงกว่าใครๆ ให้กำลังใจตัวเองว่า ฉันกำลังสะสมแต้มบุญแบบดอกเบี้ยทบต้น และจำไว้นะครับ ว่าผลตอบแทนของความดี บางครั้งมันไม่ได้มาในรูปแบบของตัวเงินเสมอไป แต่มันมาในรูปแบบของโอกาสที่เข้ามาถูกจังหวะ มาในรูปแบบของกัลยาณมิตรที่คอยช่วยเหลือ หรือมาในรูปแบบของสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือความมั่งคั่งที่แท้จริงที่เงินซื้อไม่ได้ครับ คุณผู้ฟังครับ เราเดินทางร่วมกันมายาวไกล ตั้งแต่การปรับ mindset เรื่องการลงทุนความดี การสร้างรั้วบ้านป้องกันใจ การปลดล็อกปมความสัมพันธ์ และการเข้าใจกฎแห่งเวลา มาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กันบ้างแล้ว ใจที่เคยหนักอึ้งน่าจะเริ่มเบาสบายขึ้น ก่อนที่เราจะจากกันในคลิปนี้ อย่างที่ผมสัญญากันไว้ครับ ผมขอฝากคัมภีร์ 3 ข้อของคนสำเร็จ ที่จะทำให้คุณเป็นคนดีผู้ชนะตลอดกาล ไม่ว่าโลกภายนอกจะโหดร้ายแค่ไหน ก็ทำอะไรคุณไม่ได้ ข้อที่ 1 คือ จงทำดีเพื่อยืนยันว่าเราเป็นใคร ไม่ใช่เพื่อให้เขาเห็นว่าเราดี นี่คือ mindset ของทองคำครับ ทองคำแท้ต่อให้ตกไปในโคลนตม มันก็ยังเป็นทองคำ มันไม่เคยร้องขอให้โคลนมาชื่นชมมัน คุณต้องรู้คุณค่าในตัวคุณเองให้จบในตัว เมื่อไหร่ที่คุณทำดี แล้วรู้สึกอิ่มเอิบใจทันทีที่ได้ทำ นั่นคือกำไรเข้ากระเป๋าคุณแล้วครับ ส่วนคำชมหรือการตอบแทนจากคนอื่น ให้ถือเป็นโบนัส ถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้เราก็ไม่ขาดทุน เพราะเรารวยความสุขตั้งแต่ตอนทำแล้ว ข้อที่ 2 คือ รู้จัก stop loss หรือจุดตัดขาดทุนในความสัมพันธ์ ในโลกการลงทุนไม่มีนักลงทุนคนไหนถือหุ้นเน่าๆไปจนวันตายครับ ถ้าคุณทำดีกับใครแล้วเขาไม่เห็นค่า เขาทำร้ายจิตใจคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณต้องกล้าที่จะ cut loss ครับ ถอยออกมา หยุดการลงทุนในคนคนนั้น แล้วเอาพลังงานความดีของคุณไปลงทุนกับหุ้นตัวใหม่ หรือคนใหม่ๆ ที่เขารอคอยความเมตตาจากคุณอยู่ โลกนี้กว้างใหญ่มากครับ ยังมีคนอีกเป็นล้านคนที่พร้อมจะขอบคุณและตอบแทนความดีของคุณ อย่าจมปลักอยู่กับคนคนเดียวที่มองไม่เห็นค่าคุณ และข้อที่ 3 ข้อสุดท้าย จงเป็นพระอาทิตย์ที่ส่องแสงโดยไม่สนใจว่าใครจะตากผ้า พระอาทิตย์มีหน้าที่ส่องแสงให้ความอบอุ่น มันทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรงทุกวัน ไม่ว่าวันนั้นจะมีเมฆบัง ไม่ว่าวันนั้นข้างล่างจะมีคนด่าว่าร้อน หรือจะมีคนขอบคุณที่ผ้าแห้ง พระอาทิตย์ไม่เคยน้อยใจและดับแสงตัวเองลง หน้าที่ของคุณคือการส่องแสงแห่งความดีต่อไปครับ เพราะนั่นคือธรรมชาติของคุณ การที่คุณยังคงเป็นคนดีในสังคมที่บางครั้งก็ดูเห็นแก่ตัว นั่นคือความเท่และความสง่างามที่สุดแล้วครับ คุณผู้ฟังครับ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณว่า โลกใบนี้อาจจะดูไม่ยุติธรรมในบางครั้ง อาจจะมีบททดสอบเข้ามาเขย่าศรัทธาความดีของคุณ แต่ขอให้เชื่อเถอะครับว่า ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม และความพยายามไม่เคยทรยศใคร ในวันที่คุณท้อ ขอให้รู้ว่ายังมีผม แสนดี และเพื่อนๆในช่องนี้เป็นกำลังใจให้คุณเสมอ คุณไม่ได้สู้เพียงลำพัง อย่าเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนเลวเพียงเพราะเจอคนไม่ดี แต่จงเข้มแข็งขึ้น ฉลาดขึ้น และเป็นคนดีที่มีความสุขที่สุด ให้คนที่เขาทำไม่ดีกับคุณ เขาต้องอิจฉาในความสุขของคุณ ขอบคุณมาก ๆ นะครับที่อยู่ฟังกันมาจนจบตอนนี้ ผมหวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นเหมือนน้ำทิพย์ชโลมใจ และเป็นอาวุธทางความคิด ให้คุณกลับไปใช้ชีวิตได้อย่างภาคภูมิใจอีกครั้ง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ไปให้คนที่คุณรัก หรือคนที่กำลังท้อแท้ เพื่อเป็นสะพานส่งต่อกำลังใจดีๆ ร่วมกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องพัฒนาไปด้วยกัน Podcast เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข้อคิดดีๆ ที่จะยกระดับชีวิตคุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ผมแสนดีขอลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นคนดีที่ฉลาดและเข้มแข็งครับ สวัสดีครับ